สึนามิ ฝันร้ายชาวอันดามัน แม้ฝันร้ายจะผ่านมาร่วม สิบเก้า ปี ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหตุการณ์สะเทือนขวัญสึนามิ เหตุการณ์ที่แยกชั้นแผ่นดินใต้ทะเล แยกสมาชิกในครอบครัว พลัดพรากคนรักจากกัน โดยประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตและสูญหายกว่า แปดพัน ราย นับเป็นหนึ่งในภัยพิบัติทางธรรมชาติ ครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ จังหวัดสตูลเป็นหนึ่งในหกจังหวัดภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ที่ได้รับผลกระทบจากคลื่นยักษ์ แล้วใครจะยังรู้ได้ว่าสึนามิจะไม่เกิดขึ้นอีก เมื่อประชาชนยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่บนผืนแผ่นดินติดทะเล การตระหนักและไม่ลืมบทเรียนโศกนาฏกรรม จะเป็นสิ่งย้ำเตือนให้ใช้ชีวิตอยู่บนความพร้อม ความไม่ประมาท การฝึกซ้อมแผนหนีสึนามิ ไปจนถึงการซ้อมแผนช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุสึนามิในทุกๆปี และหนึ่งในนั้นคือกิจกรรมเดินวิ่ง เรียนรู้เส้นทางอพยพเมื่อเกิดสึนามิ Walk and Run for Tsunami Learning สองพันยี่สิบสาม Evacuation Route เป็นหนึ่งกิจกรรมที่สอดแทรกเข้าไปในจิตใต้สำนึก สร้างความตระหนักรู้ในการเตรียมความพร้อม รับมือเมื่อเกิดเหตุสึนามิในพื้นที่จังหวัดสตูล ที่โรงเรียนตาดีกาอิสลามียะห์ ตำบลตันหยงโป อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ประชาชนจากสามหมู่บ้านในตำบลตันหยงโป นักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศ รวมถึงนายเทียนชัย ชูกิตติวิบูลย์ รองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และนายชูชีพธรรมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ร่วมกิจกรรมเดินวิ่ง เรียนรู้เส้นทางอพยพเมื่อเกิดสึนามิในครั้งนี้ด้วยกัน โดยจังหวัดสตูลเป็นหนึ่งในพื้นที่ หก จังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามัน ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์สึนามิในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำให้มีผู้เสียชีวิต หก คน บาดเจ็บ สิบห้า คน และเกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สิน และระบบเศรษฐกิจของจังหวัดสตูลเป็นอย่างมาก สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่เสี่ยงภัยจากคลื่นสึนามิ เกิดความตระหนักรู้ และเข้าใจถึงความเสี่ยง และมีส่วนร่วมการเตรียมรับมือจากภัยคลื่นสึนามิ รวมทั้งการฝึกซ้อมการอพยพในเส้นทางหนีสึนามิจริง ทำให้เกิดทักษะและความพร้อมในการรับมือ รวมทั้งเพื่อเป็นการทดสอบการรับรู้ป้ายสัญลักษณ์ และเส้นทางหนีไปยังสถานที่ปลอดภัย ทดสอบเส้นทางและระยะเวลาในการอพยพ พร้อมทั้งหาข้อปรับปรุงแผนอพยพ ในพื้นที่เสี่ยงภัยสึนามิของจังหวัดสตูล สำหรับเส้นทางกำหนดจุดเริ่มต้นจากโรงเรียนตาดีกาอิสลามียะห์ตันหยงโป หมู่ที่หนึ่ง เป็นเส้นทางเดินวิ่งจนถึงจุดปลอดภัยที่โรงเรียนบ้านหาดทรายยาว รวมระยะทาง สองจุดห้า กิโลเมตร จากวันนั้นถึงวันนี้ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม จึงถูกจัดให้เป็นวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ เพื่อระลึกและเตือนความทรงจำ ส่องใต้นิวส์รายงาน